โย่ฮัลโหล สวัสดีกับผมโอลินจากกูดูอนิเมะครับ วันนี้เรามาถึงโปรเจกต์มรคกทววันที่ 8 กันแล้ว ก็ในวันนี้ผมจะมาเล่าอีกด้านหนึ่งที่หลายๆคนก็คงจะพอรู้กันอยู่บ้างก็คือ นอกจากผมชอบดูการ์ตูนอนิเมะตามซีซั่นนอกซีซั่นอะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะแล้วเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นงานอดิเรกของผมก็คือ การเสพอนิเมะ content นะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอนิเมะ content ใน channel YouTube ต่างๆ นานานะ ดังนั้นถ้าใครจำได้เนี่ย เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ได้ทำการรวบรวม 8 คลิปอนิเมะที่ผมประทับใจที่สุดในปี 2018 ดังนั้นวันนี้ผมก็จะมาทำอารมณ์เช่นเดียวกันก็คือจะมารวบรวมอนิเมะ content ที่ผมได้เสพในช่วงปีที่ผ่านมา แล้วผมรู้สึกว่ามันประทับใจ อยากจะเอามานำเสนอมาแชร์ต่อกันให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รู้จักแล้วก็ มาชื่นชมคุณค่าของสิ่งเหล่านี้ด้วย เพราะว่าในผมก็ส่วนตัวก็ตัวเองก็ทำ Anime content นั้นเวลาผมเจอคนที่ทำ Anime content ที่ทรงคุณภาพที่มันน่าชื่นชมเนี่ย ผมก็อยากจะเอามาเล่าต่อกันฟังนะครับ หมายเหตุนิดนึงก่อนในปีนี้เนี่ยจำนวนที่ผมดูเสพอนิเมะ content เนี่ยจะน้อยกว่าของปี 2018 เพราะว่าผมก็มีเวลาน้อยลงแล้วก็ไม่ได้เสพของพวกนี้เยอะเท่ากับแต่ก่อน ดังนั้นจำนวนที่ผมจะเอามาในวันนี้จะมีเพียงแค่ 5 คลิปเท่านั้น แล้วก็หมายเหตุอีกนิดนึงก็คือ เนื่องจากผมดูช่องของ Anime Content ชาวไทยเนี่ยค่อนข้างน้อย ไม่ต้องถามว่าเพราะอะไร ดังนั้นใน 5 คลิปวันนี้เนี่ยจะมีช่องของคนไทยเนี่ยมีอยู่อันเดียวเท่านั้น มีอยู่อันเดียวเท่านั้นนะ แล้วก็ 2 อันสิ่งที่ผมรวบรวมมาเนี่ยไม่ใช่การจัดอันดับว่าอันไหนคืออันที่ดีที่สุด แต่ว่าทุกอันมีความดีแตกต่างไป ดังนั้นไม่ต้องสนใจเรื่องของลำดับเหตุการณ์ว่าผมพูดอันไหนก่อนอันไหนที่หลังนะยกเว้นอันที่หนึ่ง <laughs> นะครับผม แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ เนื่องจากผมอย่างที่บอกไปได้ดูเสพในปีที่ผ่านมาเนี่ยผมได้เสพอนิเมะ content น้อยกว่าปกติหน่อย ดังนั้น อาจจะมีหลายๆ content หลายๆคลิปหลายๆเนื้อหาที่ผมพลาดไปบ้างข้ามไปบ้าง ดังนั้น อันไหนที่ผมไม่เคยดูไม่เคยผ่านหูผ่านตาแล้วมันดีงามอะไรก็ตามเนี่ย ผมก็คงจะมาอยู่ในนี้ไม่ได้ เพราะว่าผมไม่ได้ดูนะ ดังนั้นถ้าท่านผู้ชมมีความเห็นหรือว่าเคยดูคลิปไหนเคยเห็น content ของใครที่มันน่าชื่นชมเนี่ยก็มาแชร์ในช่องคอมเมนต์กันได้นะครับ ลองคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย แล้วก็ข้อสุดท้ายอาจจะไม่ต้องพูด แต่ว่าใน 5 คลิปที่ผมจะเอามานำเสนอในวันนี้ จะไม่รวมคลิปจากช่องกูดูอนิเมะเพราะว่าต่อให้ผมรวมมันก็ไม่ติดอยู่ดีนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คลิปแรกของเราเป็นของชาวไทยอันเดียวที่มีอยู่ในอันดับที่เราจะเอามาพูดในวันนี้ คือคลิป Fall 2018 in a Nutshell โดย Maxmast นะ ก็คนที่เรารู้จักใกล้ตัวกัน ก็ เอาจริงๆ อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในคลิปที่พี่ลินดูของช่อง Maxmast แล้วรู้สึกว่าบันเทิงที่สุดตลกโปกฮาที่สุดมีสีสันสร้างรอยยิ้ม entertain ได้ตั้งแต่ต้นจนจบนะ คือน้องแม็กเนี่ยเขาก็จะมีสไตล์มุกตลกของเขาที่บางทีอาจจะตรงโจทย์กับพี่ลินไม่ตรงบ้าง แต่ว่าในคลิปของ Fall 28 in a Nutshell ของน้องแม็กเนี่ยเป็นหนึ่งในคลิปที่พี่ลินมองว่าบันเทิงสุดแล้วนะเล่าย่อๆก่อน มันจะเป็นคลิปเป็นประมาณแบบภาคนรกสรุปเรื่องราวของเหตุการณ์การแข่งขันอันดับกระแสในตาราง Anime Trending ของในซีซั่น Fall 28 แล้วน้องแม็กมาทำคลิปตอนต้นปี 2019 นะ มันจะสนุกมากเป็นคลิปที่สนุกพี่ลินชอบมาก เพราะว่ามันน้องแม็กเนี่ยเขาจะสร้างเป็นเหมือนเป็นเรื่องราวสร้าง story ขึ้นมา มีคิริโตะคุยกับตัวละครอันดับอื่นๆ คุยกับ Goblin Slayer คุยกับเรื่องนู้นคุยกับเรื่องนี้พูดถึงอันดับของฉัน ฉันมีเทคนิคกลยุทธ์ในการไต่อันดับยังไงทำไมอันดับสัปดาห์นี้ฉันหล่นสัปดาห์นี้ฉันขึ้น พูดถึงกระแสความอันดับความนิยมใน Anime Trending นะสับไปกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ 1 ยันสัปดาห์สุดท้ายของ Anime Season 4 28 แล้วพี่ลินรู้สึกว่ามันเจ๋งมันครีเอทีฟมากใส่เรื่องราว storyline ให้กับตัวละครมีการพากย์เสียง แล้วแต่ละตัวละครก็จะมี character ที่ใกล้เคียงอาจจะเป็น parody เล็กๆ น้อยๆกับตัวละครตัวที่อยู่ในเรื่องเรื่องนั้นนะแล้วก็จะมีมุก running gag ของในคลิปตัวนั้นเองที่อย่างเช่น Goblin Slayer ก็จะพูดอารมณ์ว่ากูจะฆ่ากอบบินกูจะฆ่ากอบบินอย่างเดียวคนอื่นคุยเรื่องอะไรก็ตามไม่ฉันไม่รู้ฉันจะฆ่ากอบบินอะไรเงี้ยจะไปเป็นไม่ได้ไม่ได้ดูแล้วแล้วก็จะมีมุกประมาณแบบ ยุมุกของเรื่องยากาเตะคิมินารุเนี่ยก็จะเป็นสาวยูริสองคนสวีทวีวีกันไม่สน <laughs> คนอื่น ไม่สนโลกอื่นนะคนอื่นเขาคุยเรื่องแข่งขันไต่เต้าอันดับกัน แล้วก็มันเป็นการสรุปเรื่องราวของซีซั่น 4 28 ที่ทำได้สนุกเพลิดเพลินน่าสนใจ มีเอาพูดถึงมีมทั้งหมดที่อยู่ในช่วงนั้น พูดถึงเหตุการณ์การดราม่าข่มขืนดราม่าของเรื่องนู้นดราม่าเรื่องนี้สรุปอยู่ในคลิปFall 28 ได้พี่ลีมองว่าทำได้ดีมากๆ แล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งในคลิปที่ สุดยอดที่สุดของน้องแม็กตลอดกาลคลิปหนึ่งเลยนะ ก็เลยเอามาติดอยู่ในอันดับวันนี้ครับ อันต่อมาอาจจะขี้โกงนิดนึง เพราะมันไม่ใช่คลิปคลิปเดียว มันเป็นเหมือนเป็นซีรีส์ยาวๆตลอดทั้งปีปีที่ผ่านมารวมถึงจนตอนนี้ก็ยังมีอยู่ นั่นก็คือ ANITube Digest ของช่อง Shaybs นะ อันนี้ต้องขอบคุณผู้ติดตามพี่โอลินคนหนึ่งมากที่มา recommend คลิปตัวนี้ให้พี่โอลินแล้วพี่โอลินพอไปดูปุ๊บก็โอ้สุดยอดน่าสนใจมากจริงๆ มัน ANITube Digest เนี่ยมันเป็นซีรีส์มันไม่ใช่เป็นคลิปคลิปเดียวมันเป็นหลายซีรีส์แต่ว่ามันจะเป็นซีรีส์ที่ประมาณว่าเกือบทุกสัปดาห์เนี่ย Shaybs เจ้าของช่องเนี่ยเขาจะเอาพูดจะมาวิพากษ์วิจารณ์พูดถึงอนิเมะ content ทั่วทั้งปัตตภีพูดคุยวิจารณ์เกี่ยวกับคลิปอนิเมะ content ในรายสัปดาห์สัปดาห์นั้นว่ามันมีคลิปอะไรดีบ้าง คลิปอะไรไม่ดีบ้างอะไรมันน่าสนใจไม่น่าสนใจ ซึ่งมันดีสำหรับฉันมากๆ เพราะว่าเนื่องจากก็เวลาก็มีจำกัดอยู่ดังนั้นตัว ANITube Digest ตัวนี้จะช่วยให้พิน เห็นได้ว่าในปัจจุบันในสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีคลิปอะไรที่เกิดขึ้นที่มันน่าสนใจบ้าง แล้วเขาก็จะพูดประมาณว่ามีทั้งคลิปที่ไม่ดีนะ มีทั้งคลิปที่ดี มีทั้งคลิปที่ปานกลางเฉยๆนะ แต่ว่าแต่ละอันที่เขามาเขาจะพยายามเอาที่มันมีความน่าสนใจหรือเขามีประเด็นที่จะพูดอยู่ตลอด ซึ่งพี่ลิงก็มองว่าดีแบบสมมติคลิปที่ไม่ดีเขาจะพูดว่า มันไม่ดียังไง มันตัดต่อแย่ตรงไหน จังหวะไหนมันไม่ดีหรือ message meaning มัน argument มีน้ำหนักไร้น้ำหนักหรือว่าไร้เหตุผลอะไรก็ว่าไป หรือว่าตอนอันไหนที่เป็นคลิปดีงามมากเขาก็จะอวยเลยว่ามันดียังไงบ้างมันชื่นชมมโหฬารคือในแง่ของหนึ่งประหยัดเวลาฉันจะได้เห็นว่าในช่วงนี้ content ใครโผล่ขึ้นมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่ลินชื่นชมมากคือเขาก็เอาเกือบทุกอย่างจริงๆเกือบทุกช่องจริงๆนะเอามาพูดถึง ซึ่งฉันมองว่าตรงนี้ดีคือแบบเอ้ยเราไม่รู้จักว่านี่คือช่องอะไรแล้วก็ได้มีโอกาสเห็นผลงานของช่องเขาเพราะว่าคุณ Shaybs เนี่ยเขาได้เอามาแนะนำให้เราให้ฉันรู้จักอีกทีหนึ่งมันก็เป็นทั้งการเปิดหูเปิดตา แล้วก็การอัปเดตข่าวสารด้วยไปพร้อมๆกัน อีกอย่างหนึ่งที่พี่ลินพิเศษมากคือในฐานะตัวเองก็เป็น Anime YouTube Content เหมือนกัน เราก็สามารถเรียนรู้พัฒนาปรับปรุงตัวเองได้ด้วยเช่นกันจากผลงานต่างๆเหล่านี้ว่าเอ้ยอันนี้มันมีข้อเสียตรงนี้นะเราพอเราเห็นปุ๊บเราอาจจะแบบ เราอาจจะไม่พอคลิปอนาคตของเราเราก็ไม่อยากทำแบบนั้นเดี๋ยวจะมันก็มีข้ออะไรก็ว่าไปคือมันดีงามในหลายๆมิติมากว่าดีงามทั้งในแง่ มี Anime content อะไรบ้างตอนนี้มันดียังไงอันไหนดีฉันควรจะไปห้ามพลาดอันไหน แล้วก็เป็นทั้งการพัฒนาเติบโตเรียนรู้ในการทำ Anime content ของผมด้วยนะ อันที่ 3 ชื่อคลิปว่า Shinkai Not Separation But Connection โดยช่อง Beyond Ghibli ช่องนี้เนี่ยเป็นช่องที่มีมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่าผมเพิ่งมาเห็นครั้งแรก แล้วก็อันนี้เป็นคลิปแรกที่ผมได้ดูของเขาความจริงเขามีคลิปคุณภาพอีกหลายๆคลิปมาก แต่ว่าอันนี้คือคลิปแรกที่ผมได้เจอกับช่องของ Beyond Ghibli แล้วพอผมได้ดูปุ๊บก็โอ้โห so good so คุณภาพ so ดูดีนะ อารมณ์ ของช่อง Beyond Ghibli เนี่ยอาจจะมีความใกล้เคียงกับคล้ายๆกับช่อง Super iPad Proof ถ้าใครติดตามของปีที่แล้วผมก็เอาของ Super iPad Proof อยู่ในช่องปีที่แล้ว จะมีความคล้ายๆตรงที่วิธีการพูดสคริปต์ที่เขาเขียนมันจะมีความรัดกุมแน่นกระชับมาก แล้วก็จังหวะพูดจะโคนเนี่ยเขาจะไม่ได้รีบแบบผมพูด เขาจะค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ให้มันรู้สึกบิว โอ้ มันสวยงาม มันดูดี โอ้ Amazing Thailand เหลือเกิน อะไรอย่างนี้นะ ในคลิป Shinkai Not Separation but Connection เนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องราวของมิสเตอร์มาโกโตะ Shinkai ผู้กำกับชื่อดังประจำวงการอนิเมะว่าเขาเป็นใครประวัติความเป็นมาเป็นยังไงบ้าง แต่เขาไม่ได้พูดแบบไม่ได้พูดเหมือนเป็นแบบ ไล่ยาวอ่านประวัติให้ฟังนะ แต่เขาจะมีการเรียบเรียงให้มันเหมือนเป็นสลับไปมาว่าเดี๋ยวฉันสอดแทรกเป็นประวัติตรงนี้ เดี๋ยวจะมีพูดถึงผลงานอันเก่าๆ พูดถึงผลงานใหม่ๆ หรือพูดถึงธีมโดยรวมทั้งหมดของ Shinkai เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์มนุษยสัมพันธ์อะไรอย่างนี้ความหวาเวความเหงาหงอย หรือว่าสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ Shinkai ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟ สายฝนหรือว่า foot fetish ของ Shinkai อะไรอย่างนี้นะ แล้วมันเป็นคลิปที่มันทำให้เรารู้สึกว่าสะท้อนผลงานของ Shinkai สรุปเรื่องราวของ Shinkai หรือว่าสะท้อนเอกลักษณ์ เสน่ห์ของ Shinkai ได้ดีมากๆอันนึง มีประโยคนึงที่ผมชอบมากๆที่ คุณ Beyond Ghibli ใช้ก็คือ Shinkai เนี่ยเป็น masterfully flawed director แปลเป็นไทยตามที่ผมเข้าใจก็คือเขาเป็นผู้กำกับที่มีความเป็นปรมาจารย์เจ๋งเทพ แต่ว่าก็มีจุดอ่อนอยู่มีข้อเสียที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองอยู่เช่นเดียวกัน ซึ่งตอนพี่ลินดูพี่ลินรู้สึกฉัน get จริงๆ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งพี่ลินจะพยายามทำคลิปเกี่ยวกับมิสเตอร์ Shinkai เหมือนกันนะ แต่คุณ Beyond Ghibli ก็ทำเรียบร้อยแล้วแล้วทำได้เป็นอย่างดีนะดังนั้นเป็นหนึ่งคลิปที่ผม recommend แนะนำมากๆนะอยากให้ใครที่สนใจเรื่องราวของ Shinkai เนี่ยอยากเห็นเอกลักษณ์อะไรต่างๆ ผลงานต่างๆ เขาอาจจะไม่ได้พูดทุกอย่าง ว่าผลงานของ Shinkai มีอะไรบ้างจริงๆ แต่ว่าเขาจะพูดถึงประเด็นภาพรวมซะเป็นส่วนใหญ่ หรือว่าบางเรื่องจริงเรื่องดังๆแบบ Your Name หรือว่าเรื่องที่ทำให้เขาเกิดอย่างเช่นVoice of the Distant Star เรื่องแรกๆ ที่เป็นงานเป็นชิ้นงานหรือว่าพูดถึงอดีตแอนิเมชันเก่าๆ ที่ของเขาทำตั้งแต่ตอนอยู่ค่ายเกม ก็เป็นหนึ่งคลิปที่พี่ลินพอดูแล้ว appreciate ในผลงานเป็น content คุณภาพมากๆ แนะนำและอันที่ 4 อันนี้เนี่ยต้องพูดนิดหนึ่ง อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในคลิปที่ดีที่สุดประจำปี 2019 นะ นั่นก็คือคลิป I Don't Like AniTube โดย Mr. WatTheWut นะ ถ้าช่อง WatTheWut เนี่ยเป็นความจริงเขาเป็นช่อง Anime content ที่อยู่มานานมาก อยู่มานานพอสมควรไม่ได้นานมากขนาดนั้นหรอก แต่ว่าเขาก็จะมีช่วงต่างๆ ช่วงที่หายไปช่วงที่กลับมาช่วงที่ แล้วคลิปตัวนี้เนี่ยเป็นคลิปอันหนึ่งที่พี่รินดูแล้วรู้สึกว่าแม่งเจ๋งแม่งเท่มาก มันไม่ได้เป็นคลิปที่พูดถึงเรื่องราวอนิเมะโดยตรง แต่ว่าเขาพูดถึงเรื่องราวของอนิเมะ community ว่าแต่ก่อนมันเป็นยังไงเขาเล่าให้ฟังแล้วเรื่องคลิปตัวนี้เนี่ยมันถ้าเราอ่านชื่อคลิปต้นๆเนี่ยเราอาจจะเหมือนเป็นคลิปแบบบ่นด่าพวกอนิเมะทั้งหลายไม่ขยะมูลฝอยกูจะไม่ยุ่งกับพวกมึงต่อไป แต่ไม่ใช่คลิปนี้ไม่ใช่แบบนั้น คลิปนี้เป็นคลิปที่พยายามสรุปเรื่องราวการเดินทางของตัวเขาเองตัวWatTheWutว่า ตั้งแต่เขาเริ่มต้น เข้ามาใน Anime Content Community เนี่ยมันเป็นยังไงเขาเห็นคนดังๆอย่างกิ๊กกักหรือว่าGas Reflection ทำอนิเมะรีวิวช่วงแรกๆที่ตอนนั้นมีช่องรีวิวน้อยมากสักพักหนึ่งเขาเริ่มไปเจอดิจิโบเริ่มไปเจอเดโมอะไรอย่างนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็มีดราม่านู่นนี่นั่นแล้วก็เป็นการสรุปเรื่องราวการเดินทางของเขาตอนที่เขาตั้งแต่เริ่มต้นเข้าก้าวเข้ามาใน Anime Community จนถึงช่วงที่เขาทำ Anime Content ต่างๆมีช่วงที่ขาขึ้นมีช่วงที่ขาลงมีช่วงที่เขาก็บ่นด่าวิจารณ์ทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันดู บางจังหวะบางสิ่งบางอย่างมันดูจอมปลอมมันดูเหลวแหลกมันดูเลอะเทอะปัญญาอ่อนมากและสุดท้ายเนี่ยมันก็จะไปคือมันเป็นคลิปทั้งที่ค่อนข้าง emotional แล้วก็สวยงามมากในพร้อมๆกันสักพักหนึ่งก็จะมีช่วงที่ หลังจากที่เขาเริ่มทำคลิปที่ สิ่งที่เขาชอบจริงๆจังๆไม่ได้พยายามจะเกาะกระแส season ไม่ได้พยายามจะเอาตาม YouTube Algorithm เขาพยายามทำตามแต่สิ่งที่เขามี passion ในเรื่องของเขาจริงๆ เขาก็เริ่มเจอกับคนนู้นคนนี้เจอเพื่อนเจอ ช่องนู้นช่องนี้ที่ทำให้เขารู้สึกมีคุณค่ารู้สึกมั่นใจตัวเองขึ้นเรื่อยๆ พี่รู้สึกว่ามันเป็นคลิปที่ถ่ายทอดเรื่องราวที่สวยงามมันนึงมากๆ แล้วก็ในฐานะที่พี่ลีนเนี่ยก็อาจจะมีประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกันอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆคือแต่ก่อนเราพี่ลินก็เริ่มต้นจากการดูช่องรีวิวที่ดังๆมาก่อนอย่างเช่น Geek Girl อย่างที่เขาบอกหรือว่า Gas Reflection หรือว่าพี่ลินก็จะเห็นแบบ Misty c o l e s t อะไรเงี้ยแต่สักพักหนึ่งฉันก็ไปเจอแบบพวก Digibro ไปเจอ Demo คล้ายๆกันเลยแต่ว่า พี่ลินจะไม่ได้ไปดราม่าอะไรกับใครเท่าไหร่ <laughs> แต่อะไรอย่างนั้นอ่ะแต่รู้สึกว่า มันเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวของ คนหนึ่งคนที่เข้ามาใน Anime community ที่น่าสนใจที่สวยงามมากๆอันหนึ่งแล้วผมตอนดูเนี่ยรู้สึกว่ามัน emotional นะมันมีความส่วนตัวมันถ่ายทอดความเป็นบุคคลออกมาได้อย่างกล้าหาญได้อย่างสวยงามนะดังนั้น เป็นหนึ่งคลิปที่พี่ลินดูแล้วรู้สึกว่าปลาบปลื้มหัวใจมากเหลือเกินนะนั้นก็จะ recommend ให้ทุกคนไปดูเหมือนกันนะครับผม และคลิปสุดท้ายประจำวันนี้ต้องบอกเลยว่าเมื่อกี้ผมแอบพูดว่าคลิปที่ผ่านมาอาจจะเป็นหนึ่งในดีที่สุดของประจำ2018เอ้ย2019แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเรียกว่าแค่ดีที่สุดประจำ2019อาจจะไม่พอมันเป็นเรียกว่าปรากฏการณ์เรียกว่ามหากาพย์เรียกว่า ปาฏิหาริย์ miracle oh my god นี่มันสุดยอดผลงานนี่คือคลิปที่ดีที่สุดประจำปี 2019 แน่นอนและนี่อาจเป็นคลิปที่ดีที่สุดตลอดกาลตั้งแต่ผมเคยเสพอนิเมะ content มาก่อนนะ นั่นก็คือคลิป The Point of SSS Gridman โดย ManMode คลิปนี้มันยอดเยี่ยมแบบยอดเยี่ยมทุกอนู คลิปความยาว 1 ชั่วโมงพูดเกี่ยวกับอนิเมะเรื่อง SSS Gridman เป็นอะไรที่บ้ามาก insane มากตลอด 1 ชั่วโมงนี้รายละเอียด detail ความรอบด้านของมันเนี่ยโหดเหี้ยมอำมหิตจริงๆ อันนี้คือหนึ่งในคลิปที่ตอนที่ผมดูเสร็จผมต้องบ่นทวิตออกมาว่านี่เป็นคลิปที่โหดที่ epic มากสุดยอดมาก สักวันหนึ่งผมอยากจะทำคลิปอนิเมะที่ content ที่ใกล้เคียงกับแบบนี้ให้ได้ นี่คือ พอเราดูคลิปนี้แล้วแหละมันแบบในฐานะคนที่เป็นอนิเมะ content หรือยูทูบเบอร์เนี่ยมัน inspiration มาก มันเต็มไปด้วยความใส่ใจรายละเอียด passion มันเต็มไปหมดนะ เรื่องราวของคลิปนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องราวของเจ้าของช่อง ManMode พูดถึงประเด็นของเรื่อง SS Gridman ว่าตกลงแล้วเรื่อง Gridman พยายามจะพูดถึงอะไรกันแน่ The Point of SSS Gridman ความหมายที่แท้ true หรือว่าสิ่งที่เรื่องอยากจะสื่อมันคืออะไรกันแน่ และเขาก็ไล่ เล่าประวัติความเป็นมาของเขากับเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นที่เขาดูแล้วไม่ค่อยชอบเขาตอนแรกเขา drop ตอนที่ 5 ให้ประมาณ3เต็ม10แต่พอเขาดูเสร็จแล้วได้ทบทวนอีกทีนึงเขาให้8เต็ม10อะไรก็ว่าไป ที่มันไม่ใช่เรื่องของคะแนนที่มันไม่ใช่เรื่องอะไรแต่เป็นเรื่องของรายละเอียด detail ทุกรูขุมขนของเรื่อง SSS Gridman เกือบถูกพูดทุกอย่างพูดแบบมีเหตุผลประกอบที่น่าเชื่อถือรายละเอียดฉากทุกภาพทุกเฟรมเนี่ย หรือการออกแบบเสียงประกอบเบื้องหลังเนี่ย เรียกว่า perfect ยังได้นี่คือหนึ่งในคลิปที่ มันดูแล้วมัน mind blow มากนี่คือสิ่งที่มัน oh my god so fucking good แล้วอยากจะบ้าตายระหว่างคลิปประมาณตอนที่นาทีที่40มั้งคลิปตลอดช่วง1ชั่วโมง มี AMV ใส่แทรกเข้ามาในคลิปตัวนี้ด้วย ไม่มีใครผมไม่เคยเจอคลิปไหนใส่ AMV แทรกในคลิป Analysis มาก่อนมันเป็นอะไรที่บ้ามากคลิป AMV เอาไปทำแยกอีกหนึ่งคลิปยังได้แต่อันนี้เขาเอามาใส่ในตัว Analysis เพื่อเป็นการบอกเล่าถึงความหมายที่แท้ทรูของเรื่อง SSS Gridman แล้วพอดูแล้วเรารู้สึกได้ว่า คนนี้เขาทำการบ้านเขาศึกษาเขาดูแล้วเขาเข้าถึงจริงเขาเข้าใจจริงเขาพยายามหาเหตุผล support ทุกอย่างว่าอะไรมันคืออะไรเพราะอะไรมันพยายามสื่อถึงอะไรกันแน่ตั้งแต่ตำแหน่งที่นั่งของตัวละครในห้องเรียนไอตัวอากาเนะ นั่งอยู่ตรงที่นั่งของพระเอกนั่งริมหน้าต่างมุม ซ้ายหลังสุดตัวลิกะนั่งอยู่ขวาบนสุดอะไรเงี้ยโอ้โหมันมีอะไรที่น่าชื่นชมร้อยแปดพันอย่างมากผมอยากให้ทุกคน ดูคลิปนี้อันนี้พูดจริงๆนี่คือคลิปที่สุดยอดที่สุดตั้งแต่ผมเคยเกิดมาเคยดูอนิเมะ content นะ The Point of SSS Gridman คือสุดยอดผลงานจริงอยากให้ทุกคนดูมากไม่ว่าคุณจะชอบเรื่อง Gridman หรือไม่แต่ว่าไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยอันนี้คือหนึ่งคลิปที่สำคัญที่ดีมากผมมองว่ามันเป็น ปรากฏการณ์มันเป็น inspiration ให้กับคนทำคลิปแบบผมให้กับคนอื่นๆเลยต่างหลายๆคนพูดกันพร้อมกันว่านี่คือหนึ่งในคลิปที่ดีประจำ2019แต่ว่าพี่อาจจะเวอร์ไปก่อนนั้นนิดนึงนี่อาจจะเป็นหนึ่งในคลิปที่ดีสุดตลอดกาลในแวดวง YouTube นะ impressive มากชื่นชมมากนะบอกตรงความยาวคลิป1ชั่วโมงไม่มีเบื่อไม่มีน่าเบื่อเลยแม้แต่นิดเดียวได้ทั้งความรู้ละเอียดของเรื่องราวได้ทั้ง personal เกี่ยวกับพื้นฐานของเจ้าของช่องเองว่าเขารู้สึกยังไงเขาเป็นมายังไงนะทุกอย่างกระชับแน่นถ่ายทอด Presentation สวยงามดูดีมีจังหวะตลกมีมุกสอดแทรกอยู่บ้างมีพูดถึงเรื่องเกย์ๆอะไรอย่างงี้น่ารักขำๆไปนะแล้วก็เขาก็พูดถึงตัวของต้นฉบับไอ้โทโคคัตสึที่เป็นทีวีซีรีส์ด้วยว่าพอเขาไปดูแล้วเขารู้สึกไงมันเปรียบเทียบกับตัวไอ้นี่แล้วมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนมันมี influence มีผลอิทธิพลอะไรต่อกันมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างงี้นะอันว่านี่คือหนึ่งในคลิปที่ผมชื่นชมมากประทับใจมากนะ อยากให้ทุกคนได้ลองดูจริงๆ กับคลิป The Point of SSSS Gridman ของโดย Mr. ManMode นี่คือ Masterpiece จริงๆ ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ ก็วันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ขอบคุณที่คน อยากให้ทุกคนลองให้โอกาสกับคลิปเหล่านี้จริงๆ ทุกคลิปคุณภาพจริง คุณสามารถลองดูคลิปเหล่านี้ได้ที่ลิงก์ข้างล่างผมจะแปะในรายละเอียด description ไว้ให้ นะ ก็อยากให้ลองไปดูกันเป็นคลิปที่ผม recommend ละกันประจำปี 2018 ที่ผ่านมา อาจจะออกมาช้านิดนึง แต่ว่าก็ดีกว่าไม่มีนะครับผม <laughs> อ่ะ แล้วก็ส่วนคลิปแย่ๆมีหรือเปล่าก็ คลิปแย่ๆเหรอก็พวกคลิป